ช่วงสุดท้ายนะครับสำหรับจับประเด็นร้อนนะครับก็คุยกันต่อนะฮะเมื่อสักครู่นี้มีค้างอยู่นิดนึงเรื่องของลุ่มน้ำเจ้าพระยาว่าจริงๆแล้วปีนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำน้ำทะเลมันหนุน
ครับ
ใช่ไหมฮะมันจะเข้ามาข้างในนี่เยอะเหมือนกัน
ครับ เริ่มมีการเตือนแล้วนะครับเริ่มมีการเตือนแล้วโดยเฉพาะการประปานครหลวงเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
มีการตรวจวัดนะครับซึ่งได้มีการเชื่อมโยงกับกรมชลประทานด้วย
ครับ
ค่าความเค็มนะครับเมื่อวันอาทิตย์ขึ้นไปถึง ศูนย์จุดแปดสาม แล้ว
อืม
นะครับเรากรมชลประทานจึงต้องเดี๋ยวนี้ต้องลดน้ำจากหน้าเขื่อนเจ้าพระยานะครับเพราะเป็นน้ำก้อนเดียวกับภาคการเกษตร
ครับ
มีการระบายเพิ่มเติมลงมาจากที่เคยระบายประมาณหกสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีต่อวันนะครับในรายวันนะครับ
อืม
เป็นเดี๋ยวนี้ต้องระบายอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบแล้ว ในเขื่อนพระรามหกนะครับซึ่งปล่อยน้ำมาจากเขื่อนป่าสักเนี่ย
ครับ
จากที่เคยระบายห้าลูกบาศก์เดี๋ยวนี้มาประมาณเก้าถึงสิบ
คือไล่ไล่ไอ้ความเค็มมันออกไป
เพื่อจะไล่ความเค็มไป
อ่าอ่า
นะครับเพื่อจะไล่ความเค็มไปอันนี้นะครับเป็นสิ่งจำเป็นนะครับยิ่งถ้าค่าความเค็มเนี่ยสูงตอนนี้น้ำทะเลหนุนต่ำนะครับยังระบายขนาดนี้
ครับ
ถ้าช่วงน้ำทะเลหนุนสูง ขึ้นมาอีกอีกช่วงหนึ่งคือต้นประมาณต้นเดือนหน้านะครับอันเนี้ยเราก็ต้องปล่อยน้ำมามากขึ้น
อ่า อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม
ฉะนั้นผมก็อยากว่าหนึ่งเกษตรกรท่านต้องทราบนะครับว่าน้ำ ผมจำเป็นจริงๆปีนี้จะต้องเอามารักษาระบบนิเวศนะครับครับ
ครับอ่าอ่าส่วนอ่าพื้นที่ อีสานตอนกลาง
ครับ
นี่มันแล้งทุกปีนะฮะจริงๆถ้าถามว่าแล้งไหมแล้งทุกปีนะฮะมีปัญหาทุกปี
ครับ ครับ ครับ
การบริหารจัดการปีนี้มันจะเป็นยังไงฮะ
คือต้องยอมรับว่าในอีสานกลางเนี่ยเราไม่ค่อยมีแหล่งน้ำชลประทานเลย
ครับ
นะครับเนื่องจากสภาพภูมิประเทศก็ไม่ค่อยให้นะครับไม่สามารถจะสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่หรือขนาดกลางได้
อ่า อ่างเขื่อนในตอนกลางนี่ไม่ค่อยเห็นล่ะ
ครับจะไม่ค่อยเห็นแหละแต่ยังโชคดีบางส่วนนะครับยังมีจุดที่เชื่อมโยงนะครับกับลุ่มน้ำชีก็คือน้ำจากน้ำปาวลำปาวก็มาลงน้ำชี
ครับ อืม ครับ
นะครับน้ำจากน้ำพองก็มาลงน้ำชีพวกนี้นะครับในส่วนพวกนี้ก็จะมีการกระจายน้ำได้ดีนะครับโดยเฉพาะเขื่อนอุบลรัตน์
อืม มีน้ำเหรอ
เขื่อนอุบลรัตน์มีน้ำครับมีถึงตอนนี้ยังมีอยู่ประมาณพันกว่าล้าน
ครับ อ่า
นะครับพันกว่าล้านโดยซ้ำหรือประมาณ ก็พันกว่าล้านนะครับพันประมาณพันสี่เนี่ยนะครับ
อ่า ครับ
นะครับที่สามารถจะใช้ได้อยู่นะครับเรามีการกระจายมีการเพาะปลูกในโครงการส่งน้ำและมูสาหนองหวาย ในพื้นที่ลำปาวนะครับมีน้ำน้อยก็จริงแต่ยังมีอยู่ประมาณเจ็ดร้อยล้าน
ไอ้เจ็ดร้อยล้านพันสี่ร้อยล้านนี่มันใช้มันใช้ได้เท่าเท่าไหร่
โอ้โหใช้ได้เลยเลยปีครับ
ใช้ได้เลยปีใช่ไหมคือคือคือถ้าใช้หมดนี่นี่เกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยงบ่อ
อ่าเลยปีครับถ้าการอุปโภค ถ้าการอุปโภคบริโภคอย่างเดียวเนี่ยอย่างไรก็เลย
อ่า
แต่ตอนนี้เราใช้เพื่อการเกษตรด้วยในพื้นที่ของโครงการลำปาว
อืม ครับ
นะครับแล้วเราปล่อยเลี้ยงลำน้ำเพราะในลำน้ำชีนะครับก็ยังมีเกษตรกรที่อยู่ริมสองฝั่งน้ำชีเนี่ย
อืม
ยังใช้อยู่โดยเฉพาะสถานีสูบน้ำด้วยกระแสไฟฟ้าต่างๆยังใช้อยู่นะครับอันเนี้ยผมถึงยืนยันว่า
ครับ
ในพื้นที่ที่ต่อเนื่องจากแหล่งน้ำชลประทานนะครับในภาคอีสานเนี่ยยังมีความมั่นคงอยู่
อืม
นะครับแต่ในพื้นที่ใจกลางภาคที่ไม่ได้เชื่อมโยงกับแหล่งน้ำชลประทานตรงนี้เนี่ยเกิดความแห้งแล้งแน่
อืม
นะครับเนื่องจากว่าหนึ่ง ที่กรมอุตุนิยมวิทยาบอกค่า อากาศมันหนาว
ครับ
ฉะนั้นมันก็มีความชื้นน้อย
ถูกต้อง
นะครับความแห้งแล้งก็จะมี
ฝนมันก็จะน้อยล่ะยกเว้นแต่มันจะมาปะทะกันแล้วตกอ่ะ
มีมากนะครับตอนนี้ ฝนเดือนมกรายังไม่เคยมีเลยซึ่งจะมีบ้างจริงห้าหกมิลนะครับปีนี้ไม่มีเลย
ครับ อ่า
นะครับอันนี้ นะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องระวังแต่อย่างไรก็ตามผมเชื่อมั่นว่าทางรัฐบาลนะครับก็สามารถที่จะช่วยท่านได้โดยผ่านมาทางกรมทรัพยากรน้ำนะครับจะเป็นกรมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะกรมทรัพยากรน้ำบาดาลซึ่งสามารถจะสูบน้ำ
ครับ อืม
น้ำใต้ดินไปช่วยได้
ครับอืมอืมอืม
นะครับ
ขุดเจาะน้ำบาดาลเนี่ยนะฮะ
ขุดเจาะน้ำบาดาลได้นะครับในส่วนนี้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะทางกรมการปกครองนะครับโดยเฉพาะทางจังหวัดนะครับถ้าท่านแห้งแล้งใดผมเชื่อว่าทาง
ครับ
จังหวัดเนี่ยช่วยอยู่แล้ว
อ่า
สำหรับกรมชลประทานนั้นเนี่ยกรมชลประทานแค่เป็นหน่วยสนับสนุน
ครับ
สามารถที่จะสนับสนุนเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ได้นะครับสนับสนุนรถยนต์บรรทุกน้ำได้
ไอ้คือหัวพญานาคถูกไหมฮะ
อ ของของเราเป็นเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่
อ่า
นะครับที่มี ตั้งแต่ขนาดแปดนิ้วขึ้นไป
ครับ
นะครับถ้าขนาดเล็กลงกว่านี้ก็เป็นเรื่องของจังหวัด
อืม
นะครับโดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะเป็นผู้ดูแลอยู่นะครับในส่วนนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับแหล่งน้ำใหญ่ๆนะครับเชื่อว่ายังดีอยู่
อืมอืมอืม ครับ
นะครับแต่ความแห้งแล้งในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยมีเป็นประจำทุกๆปีนั่นแหละแต่นั่นคือพื้นที่ที่ห่างไกลแหล่งน้ำชลประทาน
อ่า จริงๆอยากคุยเรื่องนี้ต่อนะ
ถึงภาคเหนือก็ตามภาคเหนือก็แห้งแล้งครับแห้งแล้งโดยเฉพาะอุตรดิตถ์พวกอะไรเนี่ยซึ่งเขาไกลจากแหล่งน้ำเป็นอยู่บนที่ที่สูงบนที่เขาอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า ครับ อืมอืมจริงๆอยากคุยเรื่องนี้ต่อว่า
ครับครับ
เอ๊ะ จริงๆไอ้การบริหารจัดการแล้วก็การที่จะช่วยให้ทางพี่น้องเกษตรกรชาวภาคอีสานเนี่ยได้รับการชลประทานอย่างยั่งยืนนะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญ เดี๋ยวผมอาจจะได้เชิญท่านรองมาคุยเพิ่มเติมนะฮะ
ครับ
ผมเหลือสั้นๆอีกที่หนึ่งผมอยากรู้จริงๆที่มาบตาพุธเนี่ยทุกปี
ครับ ครับ
ได้ยินข่าวทุกปี
ครับ
ปีนี้มันจะเป็นอย่างนี้ไหมฮะ
ปีนี้ปีที่แล้วก็ไม่มีนะครับปีแล้วไม่มีข่าวต้องต้องแก้ข่าวหน่อยปีห้าสี่ก็ไม่มีนะครับห้าสี่
อ่า
ห้าห้า ห้าหกผมเชื่อว่าห้าหกต่อห้าเจ็ดนี่ก็ไม่มี
อืม
ห้าห้าไม่มีนะครับไม่ห้าสี่มีเล็กน้อย
ครับ
ห้าห้าไม่มีห้าหกห้าเจ็ด
เราจะได้ยินเนี่ยแถวระยองแถวมาบตาพุธเนี่ยน้ำอะไรเนี่ย
เพราะเนื่องจากว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย นะครับอ่างเก็บน้ำต่างๆเราเนี่ยสามารถเก็บน้ำได้เต็มอ่างหมด
ครับ
นะครับแต่อย่างที่ผมเรียนไปก็ยังมีภาคการใช้น้ำเนี่ยค่อนข้างจะมากนะครับในเรื่องของ พื้นที่เกษตรโดยเฉพาะพืชสวนที่ใช้น้ำจากแหล่งน้ำชลประทานเนี่ยผมเชื่อมั่นได้เลยว่าเราสามารถกระจายน้ำได้เต็มที่
อืม อืม
เรามีการเชื่อมโยงระบบน้ำนะอ่างต่ออ่างเรามีการผันน้ำเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ
อันนี้ภาคตะวันออกนะฮะครับ
ครับในภาคตะวันออกนะครับฉะนั้นเชื่อมั่นได้ว่าปีนี้ไม่มียังไม่มีปัญหา
อ่า
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมพยายามนะครับที่จะขอร้องให้การใช้น้ำอย่างประหยัด
ครับ
นะครับในอนาคตเราไม่รู้
อืม
น้ำเนี่ยดีมา สามสี่ ปีแล้วในพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับอาจจะถึงรอบธรรมชาติเขาก็ได้ว่ามันต้องไม่ดีอยู่บ้างนะครับอ่าใช่ครับอันนี้ต้องระวัง
จะมาอยู่ๆร้อนจัดแล้งจัดเนี่ยนะฮะอ่าอ่า ครับ
ยิ่งกรมอุตุบอกว่าเอ๊ะปีนี้เนี่ยความชื้นที่มาจากฝั่งแปซิฟิกเนี่ยจะน้อยนะน้อยหน่อยหรือจะอยู่ใน
อ่า ครับ
ใกล้เกณฑ์เฉลี่ยนะครับแต่ภาคการใช้น้ำเรามากขึ้นเรื่อยๆ
อืมอืม
ประชากรเราเพิ่มขึ้น
ครับ
การอุตสาหกรรมเราก็มีมากขึ้นฉะนั้นการใช้น้ำมันมีแต่มากขึ้น
อืม
แต่ถ้าฝนมาเกณฑ์เฉลี่ยมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน
ครับ
นะครับในส่วนนี้ต้องระวังครับต้องใช้ประหยัด
อ่าพอฟัง ฟังมาทั้งหมดปีนี้ก็ค่อนข้างจะคลายใจได้นะฮะถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่ามีหลายพื้นที่นะฮะที่ตอนนี้เจอประสบปัญหาภัยแล้งนะฮะแต่ว่าการบริหารจัดการของทางกรมชลประทานวันนี้ก็คงจะได้เห็นภาพนะครับว่า
คลายใจได้ ครับ ครับ ครับในระบบใหญ่ๆเนี่ย
อ่า
นะครับที่ใช้น้ำต่อเนื่องมาเนี่ยไม่มีปัญหาเลย
ครับ
ยกเว้นเป็นปัญหาเฉพาะพื้นที่นะครับพื้น
อ่าแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือ ประหยัด
ต้องประหยัด
ยังต้องเหมือนเดิม
ต้องประหยัดเหมือนเดิม
นะฮะไม่ใช่ฟังปุ๊บโอ้โหดีใจว่าปีนี้
ครับ
ไม่แน่นอนใช้น้ำตามใจชอบฟุ่มเฟือยเหมือนเดิมไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ ครับต้องประหยัด
นะครับไม่ได้นะฮะยืนยันนะครับว่าไม่ได้นะ
นะครับ ถึงแม้ว่าเหนือตอนบนจะมีน้ำเยอะก็ต้องใช้อย่างประหยัดเพราะน้ำของท่านปล่อยมาเนี่ยลุ่มเจ้าพระยาก็ได้นะครับไม่ใช่ไม่ได้
อ่า ครับ อืมอืม
ปล่อยมาจากเชียงใหม่จาก อ่างเก็บน้ำแม่งัดหรือจะปล่อยมาจากกิ่วคอหมาซึ่งน้ำยังเต็มอยู่
ครับ
ก็ยังลงแม่น้ำเจ้าพระยาถ้าท่านช่วยกันประหยัดข้างบนน้ำก็ลงมาเจ้าพระยาได้มากขึ้น
ครับ
นะครับ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณท่านรองอธิบดี
ครับ
ฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทานนะครับท่านรองสุเทพน้อยไพโรจน์นะครับขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับส่วนจับประเด็นร้อนวันนี้ผมแล้วก็ท่านรองรอไปลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ